คิวครับ
ครับผมก็วันนี้มา รับรางวัลครับจาก
อืม
GQ ครับผมใช่รางวัล Rising Star ครับ
โอ้ดาวรุ่งเลย
ใช่ ครับผมใช่
ในเรื่องแง่ของผลงานกระแสเราหรือยังไงครับ
ครับผมใช่ก็ขอบคุณทาง GQ มากๆครับที่เอ็นดูเก่งฮะแล้วก็
อืม
เขาเรียกว่า ให้การชื่นชมในตัวเราในผลงานของเราแล้วก็
อืม
ดีใจที่ ได้รับรางวัลวันนี้ฮะเพราะว่าปีก่อนเนี่ยก็มาร่วมแสดงความยินดี
อืม อืม
กับพี่เจฟใช่ปีนี้ก็เก่งก็มารับรางวัลเองก็ดีใจมาก
อืม
ครับ
น้ำปิงล่ะครับ
วันนี้ก็มาร่วมแสดงความยินดีกับพี่เก่งครับเพราะว่าทาง GQ ก็ ขอมาเองเลยว่าอยากให้เรามาอยู่ใน
อืม
moment สำคัญของพี่ของเราในวันนี้ครับก็เลยเคลียร์คิวเคลียร์ตารางทุกอย่างเลยเพื่อให้มาวันนี้ได้
อ่า
แล้วก็มาเป็นส่วนหนึ่งในคนที่จะร่วม celebrate ไปกับเขาอะไรเงี้ยครับก็เชื่อว่าผลงานของเขาที่เกิดขึ้นในปีนี้ที่มีร่วมกับเราแล้วก็ผลงานเดี่ยวของเขาอะไรเงี้ยมันก็เป็นองค์ประกอบภาพรวมที่เขาตั้งใจมาตลอดทั้งปี
อ่า
แล้วก็เหมาะสมกับรางวัล Rising Star มากๆครับ
มีคำพูดอะไรที่จะบอกเขาไหมคะ
ภูมิใจในตัวเขา
จริงๆบอกมาตลอดอยู่แล้วครับว่าภูมิใจ
ไม่แต่บอกวันนี้ได้นะ
เออพี่ไม่ได้นี่นะค่ะ
เออพี่ๆเขาไม่ได้ยินด้วยนะ
ก็ภูมิใจในตัวพี่เจ๋งครับเสมอมาแล้วก็รู้สึกว่าวันนี้มันเป็นอีกหนึ่งจุดเริ่มต้นของเก่งน้ำปิงที่มาด้วยกัน
เออ
วันนี้เราก็เลยอยากมาแสดงความยินดีด้วยกัน แล้วก็เลยอยากบอกว่าที่ทำทุกวันนี้นี่คือแบบว่าเก่งมากแล้วนะครับ
อื
ไม่ต้องเก่งไปกว่านี้ก็ภูมิใจมากแล
ม เอ้อเก่งสมชื่อไหมหาน้ำปิง
ว แล้วใช่เก่งเกินชื่ออีกครับ
เอ
เก่งเกินชื่อ
เพราะว่านี่เรายังไม่เห็นเขาในร่างอเล็กทีมเลย
อ เออ
ไม่ไงเมื่อกี้
ถ้าได้เห็นเนี่ยจะเก่งเกินอธิบายไปอีก
อย่างเมื่อกี้น้ำปิงบอกว่าเขาเก่งเขาเก่งยังไงบ้างในสายตาเรากับพี่คนนี้
เขาเก่งยังไงบ้างนะครับ ก็มีเขาเก่งหลายอย่างครับเขาก็มี อ้อนเก่งบ้าง
อืม
แสดงเก่งบ้าง
อ่า
หมายถึง acting นะครับ
acting ใช่ไหม
ใช่แล้วก็
อืม
มีหลายอย่างที่เขาเก่งครับร้องเพลงก็เก่ง รู้สึกว่าที่เราเป็นคนที่แบบว่า ครบเครื่องมากๆแบบทุกคนที่เจอเขาก็จะบอกว่าเก่งสมชื่ออะไรเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่แบบ
อืม เออ
ดูแลเราเก่งไหม
มันจริงนะอะไรเงี้ย ดูแลเก่งไหมครับ
ฮะดูแลเก่งเก่งน้ำปิงครับ
ไม่น้ำปิงต้องดูน้ำปิงต้องดูแลเก่ง
เออ
ดูแลเก่ง
น้ำปิงต้องดูแลเก่ง
เออ หนูดูแลเก่งไหมลูก
เก่งดูแลเก่งเก่งดูแลได้
เออ
อยากให้เขาเก่งด้านอื่นไหมคะมีด้านอะไรที่อยากให้เขาเก่งเป็นพิเศษไหม
แต่ เพิ่มเติมเพิ่มเติม
อืม
ด้านที่เก่งกว่านี้เหรอครับ
อยากเขา up skill ด้านอะไรเพื่อเราไหมคะ
อยากให้เขา up skill ในเรื่องของความแพรวๆครับ
อ๋
อ่
โอ้ยเอาทุกวันนี้
อ
า
ไม่แพรวๆอยู่เหรอลูก
ยังนะครับ ยังไม่แตะมาตรฐานของเราเพราะว่ามาตรฐานเราค่อนข้างสูง
เออ
เออ
อ่ะเราโชว์หน่อยสิลูกเก่งเราโชว์สิว่าเรา
อ่า
ฮะ
ความแปลวๆของเราความแปลวๆของเรา
เออว่าความแพรวๆของเรา
จริงๆถ้าพูดออกมาเนี่ย มันอาจจะทำไม่ได้เป็นเน้นการกระทำมากกว่า
อ่า
อาทิ
อาทิเช่น
อะไรนะครับ
อาทิ
อาทิเช่น บางที เราก็ต้อง take care เขามากขึ้นอะไรแบบ
อ่า คือไม่สะดวกทำในที่สาธารณะว่างั้น
ก็รอดู
อะไรนะครับ
ไม่สะดวกทำในที่สาธารณะ
จริงๆก็สะดวกบ้างเป็นบางโอกาสฮะใช่ครับผมแต่ส่วนมากเป็นโอกาสปิดครับ
อ่า แล้วเราจะสามารถ
ไม่โอกาสเปิดเดี๋ยวนะ
ใช่
เราจะสามารถ
ใช่ครับ
up skill ให้น้องได้ไหมเพราะน้องบอกเราอยากให้เราแพรวๆ
ครับ
เออเนี่ยความแพรวๆของเรา
ขึ้นพี่เก่ง
ได้เดี๋ยวเก่งไปฝึกฝนละกันครับผม
เออ
ส่วนตัวพี่เก่ง
เพราะอย่างเมื่อเช้าอ่ะพี่เก่งเขาพูดว่าเขาจะทำกิริยาเนี้ยแก่คนที่รักเออน้ำปิงได้เห็นไหมว่ากิริยาไหนที่รู้สึกว่าทำแล้วคนอื่นเขาไม่เห็นแต่เขาทำให้คนที่เขารักเห็น
พูดได้ไหมครับ
ลองพูดมาเดี๋ยวพี่ตัดสินให้
ลองพูด
ลองพูดมาก่อนลองพูดมาก่อน
เดี๋ยวพี่ช่วยพิจารณา
เออว่าแล้วจอยชอบ
น้ำปิงว่า ที่เห็นล่าสุดเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ เหมือนบางทีเขาจะ มีการกางอาณาเขตมีการแบบว่าวางสายสิญจน์ของเขาผ่านการกระทำ
อืม
ยังไงยัง
อ๋อ
อืม
ไง
ยังไงอะ ยังไงอ่ะ
อาจจะประมาณนั้น
ยังไงอ่ะพี่เก่ง
แสดงความเป็นเจ้าของเหรอ
แค่มีคนเดินผ่านนะมิงก็ไข่เดินผ่าน
อ่า
แล้วในตอนนั้นใน moment นั้นเราไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่ามันว่าเขาทำเพื่ออะไรหรือเราคิดว่าเอ้ยหรือว่านั่งตรงขอบเก้าอี้แล้วมันเจ็บหรือเปล่าหรืออะไรอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
เขาก็มานั่งแล้วเราก็เลยแบบงงไม่ได้คิดอะไรจนกระทั่งมาเห็นคลิปแล้วแบบทุกคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยในจังหวะที่พี่เก่งเปลี่ยนที่มานั่งกับเราเนี่ย มันเป็นจังหวะที่เหมือนเขาหันไปเห็นคนเดินมาพอดีแล้วเหมือนแบบอยู่ดีๆเขาก็แบบถอยหลังมานั่งกับเราอะไรเงี้ย
อ๋
เออ
รู้สึกว่ามันเหมือนซีนหนังมากซึ่งปกติเขาไม่เป็นอย่างนี้
อ อันนี้คือ เป็นในส่วนของความหึงหวง
ครับ
เราต้องชี้แจงแล้วลูกว่ายังไง
ไม่ คือ ตอนนั้นเนี่ย
อืม
เราเมื่อยพอดี
อ๋อตั้งนานคือไม่เมื่อยก่อนอันนี้ไม่ได้เมื่อยเลย
ครับจังหวะนั้นอ่ะเราเมื่อยพอดีฮะก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะแบบเราก็มองหาแบบมองหาที่นั่งไม่มีอะไรแบบนี้ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยงั้นก็นั่งนั่งตักน้องก็ได้
อืม
อ่าพี่ไม่ได้ติดพี่ไม่ได้ติดตรงนั้นพี่ติดตรงที่ว่าเขาบอกว่าเรา
โอ้
ครับ
ชอบสร้างอาณาเขตแสดงความเป็นเจ้าของเพราะอะไร
อืม
เพราะผมดู จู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 สึไค
อะไรวะ
อะไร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 
เซน
อะไรนะ
อะไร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 
อะไรวะ อะไรนะอีกรอบดิ
ไคเซนกลางอาณาเขตไงจูจูสึไคเซน
อ่า
แปลว่าพี่เก่งยอมรับ
ใช่ฮะ อะไรนะฮะ
ว่าเราเป็นพวกกลางอาณาเขต
ว่าเราชอบ ว่าเราชอบสร้างสายสิญจน์
ไม่บางทีผมก็แค่อยากลองวิชาบ้าง
ซีรีส์มันจบไปนานแล้วนะ
อะไรนะฮะ
ซีรีส์มันจบไปนานแล้วเพิ่งมาลอง
เดี๋ยวมีตอนพิเศษฮะ
อ๋อ
ก็เลยต้องคีปสิ่งนี้ไว้อยู่ครับ
แปลว่าตอนพิเศษคือจะมีการกางอาณาเขตมากกว่านี้
ก็ต้องรอดูครับรอดู
<laughs>
ซึ่ง
อย่ามาหลอกถามนะ
น้ำ ไม่ซึ่งน้ำปิงกำลังคิดว่ามันมีเหรอวะ มันมีไหมน้ำปิงในบทที่เราอ่านมาคร่าว ไอ้ที่กลางอาณาเขตเนี่ย
เออ
ครับ
ที่เขาบอกว่าเขาลองวิชาเขาอยู่
เท่าที่อ่านดูก็ เหมือนจะหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ไม่มี
เหมือนจะพูดไม่ได
ไม่น้ำไม่น้ำปิงว่าหลักๆมัน
้
ไม่ต้องซีรีส์มากหรอกมันก็
ครับ
เออ
เป็นที่เขาเองนั่นแหละ
ไม่เพราะอีกเรื่องนึงเขาบอกว่าเวลาเขางองแงเขาจะงองแงใส่เรา อธิบายดีที่เก่งงองแงไงเพราะเราไม่ค่อยได้เห็นเพราะบุคลิกเขาจะดูแบบว่า
มือเป็นไร
คูลๆเท่ๆไอ้กระมือติดอะไรกัน
เออ
มือเป็นไรอ่ะ
เก่ง
อ๋อโชว์นาฬิกาครับ
อ๋อ ไม่งั้นค้างไว้ลูก
โชว์นาฬิกาแก้เขินอีก
เออ น้ำปิงอธิบายความงองแงของพี่เก่งเป็นยังไง
งองแงของเขาเหรอครับก็จะเป็น feel แบบว่า ทำอะไรก็จะมีความแบบหันมาหาหันมาวอแวมาแบบว่าบ่นอะไรเงี้ยเราก็จะแบบว่าพยายามบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ผ่านไปอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็เลย ให้กำลังใจเขาตลอดแล้วก็ ดีใจครับที่เขามองเราเป็น safe zone แล้วก็แบบว่า จริงๆไม่คิดว่าเขาจะให้สัมภาษณ์แบบนั้นเพราะว่า
อ่า
พอเราได้ฟังเราก็แปลกๆเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เราห่างกันพอดีเราเลยไม่ ได้แน่ใจว่าเขาจะตอบสัมภาษณ์อะไรเพราะว่าเขาไปทัวร์ใน part ของเขาไงครับแต่ว่าก็ดีใจที่เขา
แต่เขาบอกว่าเราก็ไปเฝ้าถึงห้องเต้นห้องซ้อมตรงซ้อมเต้นนะ อินจอยชอบไหมชอบ
มา
แม่ฝากหาพี่ติ
ไม่ฟังก่อน
เอาเป็นไงนะทำไมถึงไม่ซ้อมเต้นอ่ะ
ไม่ละทางกลับบ้านเรามันผ่านทางนั้นพอด
เอีอ
จริงๆเราต้องไปร้านไอ้ห้องซ้อมเต้นทุกครั้งที่ผ่านเหรอ
มันผ่านบ้านเราบ่อยไงครับเราก็แวะส่งบ้างอะไรบ้าง
ใกล้กัน
ผ่านทุกครั้งตอนที่มีเก่งหรือว่าผ่านทุกครั้งตอนที่
ตอนนี้เขามีซ้อมเราก็เลยผ่านบ้านเราเลยผ่านตรงนั้น
เดี๋ยวนะตอนที่เขามีซ้อมเราก็เลยผ่าน
แล้วไปแบบ
แปลว่าตั้งใจผ่านนะ
แป๊บนึงน้ำปิงต้องเรียบเรียงคำใหม่ลูก
ทุกครั้งที่เขาซ้อมเนี่ยบ้านเรามันจะต้องผ่านตรงนั้นครับ
อ่า
แล้วถ้าเขาไม่ซ้อมเราจะไปผ่านตรงไหนอะลูก
เราก็ผ่านตรงอื่นได้
เออ
ก็คือตั้งใจจะผ่านนั่นแหละ
ก็ไปด้วยกันมันก็
ไปด้วยกัน
เอาไปด้วยกันแล้วเหรอ
ไปได้ไกลไงครับ
ไปด้วยกันไปได้ไกลฮะ
อ๋อ ทางเดียวกันประหยัดน้ำมัน
ประหยัดน้ำมัน
อ่าประหยัดน้ำมัน
เป็นไงบ้างพอดูเขาเต้นแล้วเป็นไงบ้างอเล็กคิมสำหรับเราในมุมน้ำปิง
เป็นไงเป็นไงครับ
ในมุมของน้ำปิงก็จริงๆอเล็กคิมเขาเต้นดีมาตั้งแต่เกิดอยู่แล้วครับใช่แล้วก็
โอ้ยแล้วเก่งฮาริสละโลก
คือมันมีความ relate อยู่แล้วในส่วนที่เขาเรียกว่า เขาเป็น main dance ของ gen 3เหมือนกันดูมาใน gen 3แล้วก็ในคอนเสิร์ตเขมจิรา
หัวเราะอะไร
อ่ะ
เห็นเหมือนกันเห็นเหมือนกัน
โอ
โอ้
ใช้่
เป็น main dance ใน gen 3 และในวง
เออ
ใช่ครับ
ผู้ใหญ่เขาเป็นได้มาตอนนี้นะวันเนี้ย
ในวงผู้ใหญ่เขาก็ค่อนข้างเป็นแนวหน้าในการเต้น ลายเต้นเขามันจะไม่ค่อยเหมือนคนปกติเท่าไหร่
อืม
คือเรียกได้ว่ามีความโดดเด่น
เออ
อ๋อโดดเด่นโดดเด่น
เอกลักษณ์เอกลักษณ์
เอกลักษณ์อะ
ไม่ซ้ำใคร
หรือว่าโดดออกมาจากเพื่อนเลย
ความโดด
โดดออกมาจากคนอื่น
เออ
โดดออกมาจากฝูงชน
เออ
คือถ้าเป็นคนที่เต้นนี่คือ
คือถ้าไม่ซ้ำจำไม่ได้เลย
จำไม่ได้
เขาเรียกเขาเรียกว่า charming
อ่
ชามี่
จบสวยจบสวย
า โอเค
เด็กเพราะว่าเดี๋ยวจะไปไก่แบบนี้ เออ
โอเคไหม
อ่ะ
อ่ะ
ไงวันรอบเพจจะไปด้วยกันไหม
โอเค
ชวนเขาย่างชวนเขาไป
ก็รอเขาชวนอยู่
อ่าไม่ชวนน้อง
อ่ะชวนเรามีบัตรเรามีบัตรเรามีบัตรเราชวนก็ดี
พี่มีบัตรไปกับพี่ได้
อ่า
ก็
ก็เดี๋ยว
เดี๋ยวไปรับเลย
ซึ่งผ่านห้องซ้อมเต้น
เออซ้อมเต้นเสร็จแล้วฮะ
ไม่
อ่า
ทาง
ใช่
ไปรอบพรีเมียร์มันอาจจะผ่านบ้านไงครับ
อ๋อ
อ่า
อ๋อผ่านน้ำบ้านน้ำปิงพอดี
บ้านเธออยู่ไหน บ้านเธออยู่ไหน
อาจจะผ่านบ้าน ก็แวะได้แวะได้คนกันเองทางการประห้ยัดน้ำมันนะครับ
แวะได้แวะได
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ เจอกลุ่มครบยังคะเพราะว่าไม่ได้เจอ